รีออฟดูบ้างยัง
ปรับแล้วครับ
ออฟ end game อ่ะ
ยังไม่ได้ลองเลยลุงเขาเพิ่งปรับมาเนี่ยครับ
<laughs> มึงว่ากูรับมอไซค์โซเด็กกูจะโดนแบนปะ
ไม่โดนลง ไม่น่าโดนนะ
เฮ้ยแต่ที่นู่นลื่นนะแชทภาพสวยด้วยผมบอกไว้ก่อน แต่รู้สึกว่ามีพี่ไนท์ย้ายมาอยู่ซุปด้วยปะรอบเนี้ย พี่ไนท์กีสปอตเต็ดปะ ไหนดูเดี๋ยวเขาปรับออฟใหม่ ไหนแบงค์เอาของมาดิ
กำลังไปครับลุงกำลังไปครับ
รถที่อะไรวะเนี่ย
น่าจะลองดูไปก่อน
รถไหลวะนี่มึงเอาขึ้นมาได้ไงเนี่ย
เพชรแดงเลทเท่าไหร่อะเพชรแดงอ่ะ
1,800 2,000ครับ
พี่ตุ้มตามรับให้หน่อยได้ไหมพี่ตุ้มตาม
น้องเอาอะไรนะ
เพชรแดง
ได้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 
ไอ้ยตมตามกดเงินให้กู3 ล้านเลย
โอลีบาเดียมด้วย
ได้ได้
หลังจากข่าวสามวิ่งอยู่ไหน
ลุงเอาตังค์เท่าไหร่นะลุง
2 3 ล้าน3 ล้าน
กระเป๋าแล้ว
ไม่เจอ
มีกระเป๋าด้วยเหรอวะไม่มึงเอาเงินสดมาดิ
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวกลับมานะ
โอเค
เองปล่อยไม่
กดติดตามไม่เจอผม
ดูคอของก้อนเลยดิ
ไหนเดี๋ยวดูให้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ไอ้เหี้ยมันต้องมันทำไมมันต้องอ๋อผมไม่ได้กดจำรหัสไว้ กดจำไว้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันกดติดตามตรงไหนนะแชท เขาบอกว่าตรงรูปดาวอะไรอะทักอย่างหนึ่งอะอันนี้มันเป็นช่องผมมั้งมันเลยไม่ขึ้นนี่ปะ ไม่ใช่ ลองถามอะ เฮ้ยมึงมีปูนปะขอปูนหน่อยเลย
จะดูให้ครับลุง เฮ้ย
พี่นัทพี่เรียกผมอ่ะเมื่อกี้ พี่นัท
แบบว่าฮอนฮอน
รีบจัดเลยนะพี่
เราสนุกเลยเมื่อวาน แค่เล่นช้าไปหน่อยมันเลยเช้า เดี๋ยวนี้ลุงแม็คไปเล่นด้วย
200
เอาเอก
คิดผิด
คลิปอะไรมาวะ
ผมคิดไปให้คนครับแป๊บนึงครับผม
ไม่ใช่แล้วครับ
มีแค่200ลุงเดี๋ยวรอแบงค์แป๊บนึงครับ
ค่ะ
ไอ้มีนี่วะ
เยอะ เยอะไอ้กระเต็ง
สัญญาไม่ได้มอนผมต่อไง
กูได้หรอ
ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยครับ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยเนี่ยอยู่แต่บ้านเลย ไม่ได้ไปไหนเลย อยู่แต่บ้าน หารถโซนิกนี่แหละไอ้เหี้ยหาไม่เจอแล้วกัน มันมีไหมแต่มันมีแบบว่าไม่ได้ถูกใจอะไรขนาดนั้นน่ะ
ได้กระสิบบอกกระสิบบอก
น้องๆอ่ะผมพยายามคุยให้อยู่
เจ๊หง เจ๊หง
พยายามคุยให้อยู่
ได้อยู่ในร้านอยู่
แป๊บนึงนะแบงค์แป๊บนึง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 
ได้ได้ครับ
ไหนเขาลองดิว่ามันปรับมาใหม่จริงป่ะไอ้เหี้ย อ่ะแชทดูนะ ว่ามันปรับมาใหม่จริงป่ะ อ่ะดูนะ ดอกแรก อุ้ย อุ้ย เฮ้ยเลยอ่ะ เฮ้ยเลยอ่ะ เฮ้ย ฮะ
ลุงเอาปูนเยอะไหมครับมีคนมีมันมีเป็นหมื่นอ่ะมันขายถุงละ4,000
เอามา
โอเคครับ
มันปรับจริงเหรอวะ
ปรับให้เป็นสีเขียวอย่างอื่นเลยดีลุง
เมื่อสนับ มีโอกาสที่ปั๊มขู่เย็ดเค พ่อมันก็อยู่ในไม้
มันปรับให้เป็นสีเขียวแต่เป็นสีเขียวอย่างอื่น
เฮ้ยมึงเงินกูหมดแล้วอะมึงกดเงินให้กูเลยอีก3 ล้าน
โอเคครับ
ไหนแม่มาของมาเลยมา
พี่ครับพี่ครับ
พี่ครับ
เดี๋ยวคนนะ
เรียกใครวะ
ครับ ลุงอะครับ
ครับว่าไง
ครับปลดล็อก part ทั้งหมดนี่มันเท่าไหร่ล่ะหมายถึงปลดล็อกเลเวลอะ
ถามกูนี่นะไอ้แบงค์มึงตอบมาดิ
เท่าไหร่ล่ะ
1,500ครับ ประมาณ 1,500
อะไร
ใช่ไหมครับ
ไม่สอง
part เลเวลหนึ่งเลยนะ
ไม่ถ้าเราซื้อใช่ไหมประมาณ2,500ครับ
อ๋อ 2,500 2,500 ถ้าปลดหมดเลย
มันมีซีซี
อันนี้
2,500
บู
มึงให้กูหมดแล้วเนี่ยเหรอไอ้แบงค์
ใช่ครับ
มีครับลุงมีครับ
2,500ใช่ไหมก็คือซื้อ part 500กับไอ้นั้น2,000ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ
กูไม่เคยเติมพาร์ทแต่พาร์ทมันคุ้มเหรอวะไปเดินพาร์ทอะนะ
แบงค์
ไอ้แบงค์มึงให้อะไรกูมาวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ผมตอนนี้ไอ้ แบงค์นี่ก็ผม
อ๋อ
มาเที่ยวครับลุงมาเที่ยวมาเที่ยว
นันกิจนันกิจ
กูขี้เกียจรื้อออฟใหม่จริงแน่ชิ เนิร์ดคาโก้นะ กำลังออกจากเบลบนพี่
ครับ
เป็นที่กูมีเยอะจัดแล้วนะไอ้เหี้ย200 กว่าแล้วเนี่ย มีอย่างอื่นไหม
ใช่ครับลุงมัน
บาเลียมบาเดียวบาเดียวอะไรนั่นนะ
วันที่ทำให้ไปหมดแล้วครับลุงมันช่วงนี้มันไม่มีคนขายครับ
ไหนปูนอ่ะ ไหนปูนอ่ะมีปูนปะ
ปูนไม่มีเลยครับลุง
มาลง ปูกำลังมาแป๊บนึงครับมันมีเป็นหมื่นนะ
เพราะว่าผมหาแกงให้ลุงนี้ไม่มีใครขายเลยเพราะกาชามันหมดแล้ว
ไอเม็ดสีม่วงๆอ่ะมึงต้องรับมาเยอะๆเว้ย
สีส้มสีส้ม
บาเดียม
ได้ครับได้
มันทำไอ้นี่ได้
เนี่ยซ้ายนะ
ลุงเอาเงินมาครับผมเอาแล้ว
มึงจ่ายตุมตามไปเลยกูติดหนี้ตุมตามเดียว
อีก3 ล้านน้องอีก3 ล้าน
มันไม่มาเดินมาว่ะกูจับคู่ไม่ได้
ปรับจริงเหรอวะ กูก็ไม่เห็นว่ามันต่างอะไรเลยนะ
ลบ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  จะติดเท้าจะติดเท้า
แต่ในเกมกูได้ออฟตันมาออฟหนึ่งแล้วแต่ป้องกันสนับ6%นะ
ครับ
ออฟสูงมาแล้วนะรู้สึกว่าง่ายนะ
บอกฮะ
หรือดวงกูดี
หาอยู่นะ
ต้องวัดแล้วเอาว่าดวงดีป่ะ
PXP 45,000
ปั๊มยาไม่ได้ ไอ้เหี้ยเพิ่ม2 หน่วย
เสียงปั๊บไม่เหมือนคนเหนือไอ้เหี้ย
มีรับเล่นแผนด้วยนะ
ใช่เหรอวะ ลด damage ฟู
เอาเลยก็สวยรอ
แข่งรับ
4 หน่วย ทำ damage คนถือมาเชแรงขึ้น
คือแบบฟอลคอนฟอลคอน กูกดมั่ว <laughs> ยังมาไม่ครบ
โอ้ยเจ้ามาก
มันใช่เหรอ
ฮัลโหลวินน้องอยู่ไหนแล้ว ฮัลโหลอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว อยู่ไหนแล้วตอนนี้อยู่ไหน โอเค
เนี่ยกูได้แดงเยอะมากเลยนะ ทำ damage คนถือไม้พูแรงขึ้น6หน่วย ก็คือ ไรละจัด สนับ ติดสถานะใบ
ลงกลางให้โคตรกลาง
ห่วยจัดเลยเฮีย
ลุงเดี๋ยวผมไปเอาบาเดียมข้างล่างมาให้กันแป๊บนึงครับ
หลังคอนเทนเนอร์หลังคอนเทนเนอร์
ลุงครับลุงเอากี่ถุง
เอาเยอะๆเลย
ไหนอะ
1,000อะ กิบแล้วครับ
เองเก็บให้ลุงเลย
เดี๋ยวกูวิ่งไปบอกว่าเราเจอกันครับมึงว่าเขาจะงง
ดีพี่ก็กดจับตรงนั้นเลย
เมื่อกี้เจ๊สุดแล้วนะผมบอกก่อนนะพี่เนิร์ด
ลุงรู้ข่าวยังข่าวอะไรอะ
เอาดิเอาดิเอาแม่งดิกดดิกดดิกดดิ
แก๊งแก๊งนั้นบอกว่าเอาเล่นแล้วเหรอ
จับดิ
มันท้าใส่กูท้าใส่กู
ข่าวเหี่ยงนะ
เจ๊มันท้าใส่กูเนี่ย
บอกแล้ว มันฉุดแล้วนะ
อุ้ยเขาบ้าใส่พี่นะเขาบอกเราเล่นรอเหรอ
แก๊งมาแล้ว
เอาไง
ข่าวอเมริกาเปล่า
ไปไหนอะ
แบงค์กระเป๋า940
บักเขมรยิงบ้านเราไงครับลุง ล่าสุดเหรอ ตอนแรกเขาหยุดไปแล้วปะ สรุป ไม่จบเหรอ
แกนั่นนี่หว่าไอ้ ที่นั่นทำมาร้องไห้อ่ะพี่เธอ
คืออะไรวะ
เธอเดี๋ยวไอเบส
กูเหรอเนี่ย
ไอเบสเปล่า
แล้วทำไมเขาถึงร้องไง
กระเป๋า1094
เดี๋ยวไอ้ตุ้มตามมาจ่ายไปไอ้ตุ้มตามมาจ่ายเงินดิ
แล้ว
คนดันว่ะ
วินกระเป๋าอะไรวิน
1094
1094เท่าไหร่
400 400
กูหลงเฉย
1094โอเคครับ
ขอบคุณครับ
รอ
ห่วยจัดเลยอ่ะ อ่ะดูได้อีก เนี่ย ไอ้เหี้ย โอ้ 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 เอามา โอ้ เหมือนใช้สนับโอ้ โอ้ อันนี้ปรับอะไรอ่ะ เขาปรับอะไรอ่ะ โอ้โห โดนมาเนี่ยเดี๋ยวมาเชแรงขึ้น9หน่วย
มีขายไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
ลุงว่านี่
อะไรนะครับ
ลุงว่าครับ
ฮะ
ลุงใช่ไหมลุงไหม
ครับ
อ๋อเชียร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
เพิ่ม damage พูแรงขึ้น5หน่วย
ไอ end game เนี่ยมันมีโอกาสที่ชาร์จได้ของอาวุธอื่นด้วยเหรอ
ใช่รออะไรล่ะ
โอ้โห ลุงได้ enchant ได้บ้างยังไง
ไม่ได้เลยครับ
เพื่อน ฮัลโหล
เลยชุบอยู่
อยากโดนว่ะอยากโดนกระทืบว่ะมาหน่อยดิ ฮัลโหล ฮัลโหลมาหน่อยดิ
ข่วยปรับอะไรเนี่ย
ฮัลโหลเข้าไปปาซานต้าให้หน่อยทุกคน
ไอ้เหี้ย
มันเข้ายังไงอะซานต้า
สาม
ไปตุ่มตาม
เต็มแล้ว
ไอ้ตุ่มตามมึงลองให้กูตีดิว่าแรงขึ้นปะ ดูแรงวะ แรงวะ
ทำไมเลือดมันลดด้วยลุง แรงลุงแรง
กี่ทีตายมึงปั๊มยาให้เต็มเลย
เต็มแล้วเต็มแล้วลุงตีได้เลยครับ 2 3 4 5
แกไม่เห็นปานตะคอ
6
กี่ทีตายวะ
7ครับ7ที7ทีตาย
มันยังไม่เริ่มนี่
อันนี้ damage เท่าไหร่ลุง
ก็เพิ่มมา5ได้มา5
แต่ส่วนมากผมเห็นเขาใส่นี่ลุงใส่ไปลด damage ระยะประชิดอ่ะ
แต่กูไม่ได้ไง
ผมเฮดช็อตอย่างเดียวมีอะไรของดีวะ
มันปรับเคี้ยอะไรวะ
มันปรับให้ได้เขียวมากขึ้นนะลุง
โอ้โห เชี่ยปรับทุเรศจัด
ดวงล้วนๆเลย
ลุงจะตีต่อไหมครับ
ไปตีเหล้าหมดแล้วของหมดแล้วขาดไอ้เม็ดสี
ม่วงใช่ไหม
ม่วง
ผมมีเอาที่ผมรับมาลุง
มีเท่าไหร่
เม็ดละประมาณ 70,000 ครับ
ไม่มึงมีเท่าไหร่
มีประมาณ 50-60 ครับ
เว้ย
ต้องเบิกเงินก่อนไหมลุง
ไม่ต้อง เก็บมา
EMSR นี่แหละพี่ EMSR แหละปะ
ขอ
แพ้เป็นล้านเป็นล้านเลยเนาะ
หยุดก่อนรถตู้หยุดก่อน
เป็นล้านเลย
แล้ว
ใบนั้นตลาดใบนั้นตลาด
ไปเดียวไปเดียว ล้านเลยเนาะ
ให้เพื่อนเดียวอ่ะไม่ขายแล้ว
งานลำบากใจอีกแล้ว
ก็ให้เนิร์ดเลยเนิร์ดขับใบเดียว
งานลำบากใจอีกแล้ว
ให้เนิร์ดเลยเพื่อนเอาละโอ้ยเพื่อนจะซื้อเหรอผมไม่ได้ให้ฟรีนะ
ซื้อดีกว่า
ไม่ผมลำบากใจ200,000นะ
มึงเอาไปฟรีก็ได้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ลำบากใจ
ไอ้ตุ้มตามปูนหมดไหวเหี้ย
พูดแล้วแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมตามมันให้ เบอร์อะไรวะเมื่อกี้นี้เบอร์นี้
ลุงอยู่ไหนผมมีปูนลุงเอาไหมครับ ลุงเอาปูนไหมครับลุง ผมมี130 ถุงนะครับลุง
โอ้ยน้อยไป
ผมมี1,000ครับเอาไหมครับลุงเดี๋ยวผมไปดู
นั่นน่ะ
มาเร็วบนที่เดียวเลยน้อง ซื้อปูนซื้อปูนครับ
ไอ้ตุ้มตามและไอ้บาเดียมเขายังมีอยู่ปะ
ไม่ถึงใครครับ
หมายถึงมึงรับมาจากไหนอะ
รับมาจากคนข้างล่างเมื่อกี้นะหมดแล้วลุง
เขาหมดแล้วเหรอ
ผมลองรับก่อนแป๊บนึง
สวัสดีครับ ไอ้เฮียมันปรับอะไรวะ ดูดิ ปรับอะไรของเขาอ่ะ
เขาไปทำอะไรกันนะพี่โตม
ทำแฟชั่นแมวไงน้อง
มันแพงครับพี่ไปทำไม
10 ล้านอ่ะ
10 ล้านเลยพี่
อุ้ย
ฮะใครแลบลิ้นมา
ปรับอะไรอ่ะ
จุ๋ย
ไอ้เฮีย
พี่ผมได้มาใบหนึ่งแล้วผมไปเล่นมาเมื่อกี้
ว่าไอ้เฮียนี้ใครอ่ะ เฮ้ยมึงใครวะ ฮะเมื่อกี้เนี่ย
เพชรลุงไง
เพชรใครวะ
เพชรลุงครับอายุ12ครับลุง
ใครรับมา
ลูกไอ้เบส
ลุงไงลุงไงเป็นคนเอามา ไอเนี้ย
เอามันมาจากหน้าโรงพยาบาลนะลุง
ใช่
เอ้ยเอารู้ได้ไงนี่เพชรวัน
อยู่ไงตอนที่ลุงไปเอามาจากโรงพยาบาลอ่ะ
ไม่ตอนนั้น
ก็อยู่กันโรงพยาบาลตอนนั้น
ไม่ใช่ กูให้เฮียเวทมันปฏิเสธสัส กูไม่อยากปฏิเสธเด็ก กูก็เลยไล่ไปหาไอ้เวท เฮียเว้ยเฮียเวทรับมา เว้ย
ไปเล่นกันนะ
ไอ้เหี้ย
ไปแลกกันในเมืองมีใครมาวะเนี่ย
พี่โตม EM นี่แพงสุดแล้วพี่ EM แพงสุดเลยฮะ
TMSR แพงสุด ร้าน
ไม่ใช่ไหวเนี่ยเฮ้ยลงรถ
มาเท
มาป้า
ไปครับเราไปครับ
วินมาแล้วใช่ปะ
แลก
วินกิฟให้ลุง
แฟชั่นเหรอ
มา
ไม่รู้เอากิน
เอาพันลูกไม่ลง
อะไร
โอ้โห
ปูน
เอามา2,000เลย
เอา2,000
จะได้ไม่ต้องเสียเวลา
2,000
ไอสัตว์เอ้ย
เธอมีคนมาเงียบไปเธอ อีโวเหลืองอีโวเหลืองลงรถมายิงปืน
เฮ้ยโหนะ
เฮ้ยมันจะแลกแล้ว
เขาจะแลกเสร็จแล้วน่ะจะแลกเสร็จแล้ว
มึงอยู่ไหนกันเนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ยมันยิง
โอ้ยกูโดนชน
โหมายังเนี่ยโหล
กูอยู่แดนมาร์กแล้ว
เพื่อน
ขัดหน่อยเขาไปขัดหน่อย
เขาจะแลกเสร็จแล้วนะเขาจะแลกเสร็จแล้วนะเขาจะแลกเสร็จแล้วนะ
กิฟยังหนม
อย่างเงี้ย
โอเค
เรียบร้อย
นะเก็บก่อน
อยู่เหลือง
มาเลยครับเรื่อย
ตัวเหลืองมาว่ะตัวเหลืองมาเงียบ
ลงรถใส่หน้ากากอันนี้มา
หน้ากากองุ่นหน้ากาก แล้วเราเอี่ยมมาเนี่ยเพื่อน
เอา
มาเดี๋ยว
นี่ครับ